บรรยากาศนะคะ ความสวยงามพระอาทิตย์ตกดินที่นอร์เวย์ สวยจังเลยค่ะเพื่อนๆ ดูมีเสน่ห์มากเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ เพราะปกติคือถ้าเย็นแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ออกมา แต่วันนี้ก็คุณสามีมายกปูนะคะ มาขับรถให้คุณสามีค่ะ เพราะว่าคุณสามีเผลอนะคะ ไปจิบแอลกอฮอล์ ก็ต้องขับรถให้คุณสามีค่ะ สวยจัง <laughs>